สภาหรือนะครับท่าน บรรเจิดก็มานะครับ หรือท่านธรรมศักดิ์นะครับ หลายๆท่านนะครับที่เห็นหน้ากันนะครับผมบางครั้งผมจะแม่ดุสิตที่ได้พัฒนากันนะครับ ต้องขอขอบคุณขอบใจ บรรดาพี่น้องที่ให้
ลง รถดูดทุกวันเนี่ย
มันไม่ยอม ขาดเลยอย่างนี้จ้ะ